ความแปลกประหลาดของน้องหญิงอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนเรื่องอะไรเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวสาวสาว <coughs> น้องหญิงมีความแปลก แตกต่างจากคนอื่นหลายๆเรื่อง วันนี้ยกมาเรื่องหนึ่งที่ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร เรื่องอะไร นั่นคือเรื่องพ่อนะครับพ่อ เรื่องพ่อยังไงน้องหญิงนี่เกิดมา มีพ่อผู้ให้กำเนิดหนึ่งคน นะ คือพ่อสนอง อันนี้คือพ่อผู้ให้กำเนิดแล้วก็ ส่งเสียเลี้ยงดูมาจนน้องอายุ10 กว่าปีเนาะถึงได้กลับมาอยู่กับแม่หน่อย คนนี้เรียกว่าพ่อผู้ให้กำเนิด ถึงแม้แม่หน่อยจะเลิกกับพ่อนานแล้ว แต่พ่อสนองก็เป็นคน เลี้ยงดู น้องอิงมาจน ก่อนที่จะ เข้ามาอยู่ในวงได้ ไม่กี่เดือนพ่อก็เสียด้วยโรคเป็นโควิดเสียชีวิตเนาะพ่อสนองอันนี้คือ พ่อผู้ให้กำเนิด หลังจากนั้นก็มาเจอพ่อ เลี้ยงหรือพ่อฮัก หรือพ่อที่อยู่ปัจจุบันนั่นคือพ่อ เอก ที่ส่งเสริมให้น้องไปร้องไปลำที่โน่นที่นี่ ส่งเสริมไปกับแม่หน่อยนำพาน้องไปร้องไปลำจนมาเจอวง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สองพ่อแล้วนะ ช่วงเวลาไม่ กี่ปี น้อง มีพ่อถึงสองคน อันนี้ไม่แปลกเมื่อเทียบกับคนอื่นก็มีได้ แต่แปลกหนักกว่านั้นครับอีกพอเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่กี่วันนะครับ เจ้าของวงอย่างบอสโจ รับเป็น พ่อบุญธรรม รับเป็นลูกบุญธรรม เริ่มแปลกแล้ว ทำไม การที่หัวหน้าวงจะรับใครเป็นลูกบุญธรรมสักคนแบบจริงๆจังๆนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าจริตหรือ เขาเรียกอะไรอะ บุญไม่สัมพันธ์จริงๆไม่รับ มันยากมันยาก ถามใจเราดูเราจะรับใครเป็นลูกบุญธรรมสักคนมันก็ยากนะ มันถือว่า บุญไม่นำพา ความรู้สึกไม่ชอบหรือมันขัดความรู้สึกไม่อะไรก็จะ เป็นแบบนั้นแต่ถ้า ความรู้สึกชอบรัก ก็ สามารถที่จะ รับเป็นลูกบุญธรรมได้นี่รับทั้งแม่หน่อยรับทั้ง โทษรับทั้งแม่นุชรับทั้งบอสโจเลยมันก็แปลกนะอยู่ไม่กี่เดือนนะ อยู่ไม่ถึงเดือนด้วยแล้วรับ หนักกว่านั้นอีก อันนี้แปลกแล้วนะแปลกที่หนึ่ง แปลกที่สอง พอมาอยู่ในวงได้ไม่นานนะครับ พ่อกรรชัย ซึ่งเป็นนักร้องเป็นหมอรำที่อยู่มานานก็รัก สงสาร ดูแลดุจลูกเลย ไปไหนไปด้วยขึ้นรถไปกับพ่อกรรชัยนี่ก็เป็นได้อีกพ่อหนึ่งพ่อด้วยหัวใจจริงๆนะ แปลกไหมแปลกนะครับ แล้วแปลกต่อไปอีก โหสุดยอดหลายหลายแปลกเดี๋ยวจะเล่าต่อว่าแปลกต่อยังไงมันน่าเล่าอ่ะเรื่องนี้เรื่องพ่อเนี่ยนะ คนอื่นไม่เป็นแบบนี้นะครับพ่อที่น้องอิง ได้รับรู้ได้สัมผัสไม่เป็นแบบนี้ ก่อนไปฝากหน่อยเถอะฝากดูแลสายตาตัวเองนะ อย่าใช้แว่นแบบนี้ แว่นสายตาแบบนี้จะทำให้สายตาเราเสีย นะ ทำให้สายตาเราเสีย สายตาเรา แสบนะใช้แว่นตามท้องตลาดเนี่ยมันจะทำให้ตาเราแสบตาได้ง่าย นะครับ ก็แนะนำให้ใช้แว่นที่ มีคุณภาพหน่อยแว่นตามท้องตลาดนัดอ่ะ คุณภาพนั้นมันไม่มีตัวกรองแสงสีฟ้า ไม่มีตัวกรองแสงสีฟ้านะครับ มันเป็นแว่นที่ ราคาถูกก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้า ต้องการแว่นคุณภาพนะมีตัวกรองแสงสีฟ้าลุงแนะนำให้ใช้แว่นแบบนี้ อุ้ยล่วง ใช้แว่นแบบนี้นะฮะ ที่ลุงใช้มา4 ปี นี่คือแว่นที่มีตัว กรองแสงสีฟ้า อันนี้ไม่มีขยับยังไงก็ไม่มีอันนี้มีนะครับเห็นไหม เนี่ยมันจะช่วยลดแสงมากระทบดวงตาของเราทำให้ตาเราไม่เสียง่ายนะ ซื้อตามท้องตลาดนัดเดี๋ยวลายเดี๋ยวฝ้าถอดทีไรแสบน้ำตารั่วน้ำตาลาด แต่อันนี้ไม่แสบนะครับลุงใช้มา4 ปียังดีดีเฉยดีเฉยนะครับ กรอบไอ้เลนส์ทำจากกระจกขาเป็นโลหะอย่างดีพร้อมกับเป็นขาไม่มีสปริงแบบนี้ ใคร สนับสนุน หรือ อยากดูแลดวงตาตัวเองสนับสนุนได้ที่นี่เลยนะฮะ199ส่ง49 199ส่ง49 199ส่ง49สนับสนุนมาต่างกันฟ้ากับดินเลยเห็นไหม เนี่ย นะแว่นสายตาอย่างดีนะครับ ก็ฝากไว้นะ น้องอิงนี่ สองพ่อไปแล้วนะพ่อคนที่สาม คือพ่อนนท์ ตามไปทุกที่ทุก เรียกตามไปทุกที่ทุกทางที่ลูกสาวไปนอนด้วยพักด้วยแปลกมากนะครับ นี่แปลกหนักมากเลย หนักกว่านั้นครับอีก พ่อฮักต่างๆที่เข้ามาเวียนก็มาดูแลลูกสาวด้วยหัวใจไม่มีค่าจ้างไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มี นะพ่อลุง พ่ออาชิตะ พ่อฮัก รอบๆตัวเยอะแยะพ่อซักใช้โอ้โหสารพัดพ่อที่มา อุ้มมาหอมมาล้อมรอบ ลูกสาวที่รักแบบลูกจริงๆรวมทั้งพ่อฮักแม่ฮักที่อยู่ตามช่องต่างๆอยู่ตาม เขาเรียกคนติดตามดูลูกสาวต่างๆเนี่ยพร้อมสนับสนุนพร้อม support พร้อมดูแล มันเป็นอะไรที่ประหลาดนะประหลาดมากแปลกมากสำหรับ คนคนหนึ่ง ที่จะ เข้าไปรัก หมอลำคนหนึ่งที่อายุไม่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้สวยกว่าใครไม่ได้เสียงดีกว่าใคร แต่ทำไมถึงทำให้ พ่อพ่อแม่แม่เหล่านี้พ่อพ่อเหล่านี้รักแล้วก็ อยากสนับสนุนอยาก support ทั้งที่ไม่ได้รวยกว่าน้องเลยนะ มันแปลกไงลุงถึงได้ว่ามันแปลกมันก็เลยว่าโอ้โหสุด ไม่เคยมี แล้วใครดูช่องลุงที่เป็นพ่อพ่อแล้วรักลูกแบบไม่มีเงื่อนไขคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ที่เป็นพ่อพ่อแบบลุงลุงหนึ่งคนก็เป็นพ่อที่รักลูกสาวแบบไม่มีเงื่อนไขทำข่าวอะไรพูดคุยกับลูกสาวไม่มีเงื่อนไขนะใครจะว่าไงก็ไม่รู้ทำข่าวอะไรก็ไม่รู้แต่ลุงเอาข่าวลูกสาวมา2 ปี ก็มีความสุขดี นะไม่มีเงื่อนไขใดๆ <laughs> ใครเป็นเหมือนลุงคอมเมนต์มาด้วยเดี๋ยวให้ดูคลิปนิดนึงคลิปเกี่ยวกับพ่อๆนะดูเอา นี่คือพ่อต่างๆนะที่มันแปลกตรงที่พ่อเหล่านี้รักอย่างจริงใจ รักด้วยหัวใจจริงๆสุดยอดของความแปลกเนาะเอา คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>